ก็ จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับ คือประมาณ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยทางจันทบุรีเนี่ยชาวสวนจันทบุรีส่งข่าวมาว่าล้งทางโน้นเนี่ยถูกทางจีน แบน ไม่รับสินค้าเนื่องจากว่ามีเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยปนเข้าไปกับตัวลำไยนะครับ
ครับ
แล้วก็ จำนวนความยาวของก้านลำไยเกินกว่ามาตรฐานที่ 15 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ข้อเท็จจริงที่เราได้
อืม
ล้งประมาณ 66 ล้งที่มีรายชื่อตัวนี้ก็เลยถูกตัดสิทธิ์ในการที่จะส่งสินค้าเข้าไปในประเทศจีนนะครับคือปกติแล้วเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงในฤดูของลำไยโซนทางภาคเหนือนะครับเกษตรกรน่าประมาณร้อยละ50และ
ครับ
50% ของทั้งหมดเนี่ยผลผลิตจะออกช่วงนี้
ครับ
นะครับ ดังนั้น โดยตลาดหลักของเราคือการส่งออกแล้วก็รูดร่วง แต่ปรากฏว่าทั้งตลาดส่งออกตะกร้าขาวก็โดนผลกระทบเรื่องการแบนการส่งออกนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูดร่วง
ครับ
ซึ่งเป็นตัวรับผลผลิตมาทำการแปรรูปอบแห้งก็ชะลอการซื้อ ซึ่งในส่วนของรูดร่วงเนี่ยก็ได้รับข้อมูลมาเหมือนกันว่าจำนวนผลผลิตเยอะจนล้งไม่สามารถจะอบแห้งได้ทัน อันนี้ข้อเท็จจริงที่ชาวสวนทราบครับ
ครับ ครับผมแล้วก็ในปัญหาในส่วนของแรงงานนะครับ
ครับปัญหาในส่วนของแรงงานเนี่ยค่อนข้างจะได้รับผลกระทบมาประมาณ 2 ปีที่ผ่านมาแล้วครับเริ่มจากปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวฉะนั้นแรงงานส่วนหนึ่งเราก็หายไปการเคลื่อนย้ายก็ลำบากแล้วประกอบกับเจอโควิดนะครับก็ทำให้แรงงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานที่เป็นคนพื้นที่สูงไม่สามารถที่จะลงมาทำการรับจ้างในการที่จะมาช่วยรูดช่วยเก็บลำไยได้ครับก็เลยทำให้ปัญหาเนี่ยมันผสมผสานกันหลายปัจจัยครับ
ครับ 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 ครับผมในส่วนของค่าจ้างครับตอนนี้สูงต่ำแค่ไหนครับแรงงาน
ค่อนข้างสูงครับค่อนข้างสูงแต่อย่างรูดร่วงเนี่ยเฉลี่ยกิโลละ2
ครับ
ถึง 3 บาทถึง 4 บาท
ครับ
นะครับจากเดิมปกติ 2 บาท แต่ถ้ามีจำนวนแรงงานเนี่ยชาวสวนค่อนข้างจะเจ้าของสวนจะสู้ได้แต่ปัญหาก็คือว่าล้งหยุดการรับซื้อ
อืม
ล้งคือรวงรูดร่อนนะครับคือหยุดการรับซื้อมันทำให้ถึงแม้ว่าเราจะเก็บลำไยมาได้ก็จริงแต่ว่าไม่มีผู้รับซื้อ
ครับ ครับ
ครับก็เลยบางทีก็อาจจะต้องปล่อยให้ร่วงหรือก็คาต้นไปเพราะว่าไม่คุ้มกับแรงงานที่จะเก็บหรือเก็บมาแล้วก็ไม่มีผู้ซื้อเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
โอ้น้ำยำมันมีราคาค่ะ เอาไปตั้งวันก็มาได้เงินค่ะ
อืม ครับ
ขายไปตั้งวันก็ขาดทุนเยอะเลยค่ะ
ครับ
ค่าจ้างก็ไปเปียงค่าขึ้น500ขายก็มาได้ต้นทุนแล้วค่ะ
อืม
ขาดทุนจนนะ ค่ะ
ครับอันนี้เก็บได้กี่วันนะครับ
อันนี้เก็บมา5 วัน 6 วันแล้วค่ะ
อืมได้วันละเท่าไหร่ครับ
ในวันปันไป2 ปันไปแค่นั้นแหละค่ะ
อืมค่าแรงเหรอครับ
ค่าเลี้ยงก็บางวันก็ปันไปเหมือนกันนะบางวันก็ขาดทุนบางวันก็ได้100 200อะค่ะจำเป็นต้องเก็บมันนะคะ
อ๋อ ครับครับ
เนี่ยทำไงเนาะเน่าก็เน่าราคาก็มี
อันนี้เริ่มเน่าพ่องหรือยังครับ
เจ้าเน่านักเลยค่ะ
อืมอยากให้ ภาครัฐเข้ามาช่วยอย่างไรบ้างครับ
ก็อยากให้เห็นความ คิดเห็นหน่อยนะคะ ช่วยๆ หน่อยก็ดี เพราะว่าต้นทุนมันก็สูงอะค่ะเนาะ
ครับ
ถ้าเฮาทำเฮาขายก็บ่ได้หาเนาะ เอดูพ่องเนาะ
ครับ
เอดูชาวไฮ่ชาวสวนพ่อง ลำบากจริงๆ ค่ะ ทำทุกวันนี้ก็บ่ได้กินหาน่ะ ขาดทุนจนนักกันเนี่ย
โอเคครับ
จ้า